สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนหลุดนะครับคำนวณได้แปดเก้าศูนย์ หวยออกหกสี่หก สำหรับงวดใหม่หนึ่งตุลาคม อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นสองตัวของแอดฝน สูตรนี้ของแอดฝนงวดก่อนคำนวณได้สามกับสี่นะครับ ก็จะมีเลขสี่ที่ไปเข้าหลักสิบบน หวยออกหกสี่หกห้าแปด สำหรับงวดใหม่ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง วันที่หนึ่งเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เด่นสองตัวนะครับแนวทางของแอดฝน ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดสอสนามบินน้ำทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณสองสูตรของอาจารย์ได้ตัวชนเด่นตัวเดียวก็คือเลขหก หกก็ไปด้านบนนะครับเข้าหลักร้อย กับเข้าหลักหน่วย หวยออกหกสี่หกห้าแปดนะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ วันที่หนึ่งเดือนสิบ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สี่ห้าหกกับสี่ห้านะครับ ได้ตัวชนเด่นสองตัวก็คือสี่กับห้า ชอบแนวทางของอาจารย์ชอบสูตรคำนวณของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ยังอยู่กันที่แนวทางของอสสนามบินน้ำนะครับ ใบนี้งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์มีทั้งเลขวินนะครับ แล้วก็ชุดสองตัวหนึ่งในนั้นที่อาจารย์จับมาให้ก็คือสี่หกนะครับ สี่หกก็ไปด้านบนตรงๆหวยออกหกสี่หกห้าแปด แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์ได้สองสี่หกแปดเก้านะครับสองสี่หกแปดเก้าชุดสองตัวของอาจารย์ที่มัดมาให้ก็จะมีสองสี่สองหกสองแปดสองเก้า สี่หกสี่แปดสี่เก้าหกแปดหกเก้าแล้วก็แปดเก้าแนวทางของอสสนามบินน้ำนะครับมาต่อกันที่แนวทางของแอดนางพารวยใบนี้เป็นสูตรคำนวณร้อยสิบหน่วยมาพร้อมกับชุดสามตัวหลักร้อยเจ้าของข้อมูลคำนวณได้หกตัวเดียวหลักสิบได้หกห้าสี่หลักหน่วยได้สี่ห้าเจ็ดแปดนะครับแนวทางชุดสามตัวขนมไทยวันที่หนึ่งเดือนสิบอีกหนึ่งแนวทางของแอดนางพารวยจะเป็นข้อมูลจับชุดล่างนะครับสิบล่างคำนวณได้หกกับเจ็ดสำหรับชุดที่จับมาให้อยู่ด้านล่างทั้งหมดหกชุดมีหกหนึ่ง หกสอง หกแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดแปดนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทุกท่านทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบบนของแอดสาริกานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้สามสี่ห้าเก้าทุกท่านสามสี่ห้าเก้าวันที่อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแนวทางหลักสิบบนยังอยู่กันที่แนวทางของแอดสาริกานะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณสิบหน่วยล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่ห้าเก้าก็มีเลขห้านะครับที่เข้าหลักสิบหวยออกห้าแปดสำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวามือนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์แนวทางของอาสาลิกานะครับ มาต่อกันที่แนวทางมัดรวมนะครับก็จะมีสูตร อาจารย์เจ้าของข้อมูลอยู่ด้านบนทุกท่าน ไล่เรียงดูเอาเลยนะครับ สำหรับชุดที่แอดนิติจัดไปจับมาให้นะครับได้แนวทางชุดสองตัวบนนะครับสองชุดด้วยกัน ก็คือแปดเก้ากับเก้าแปดนะครับแปดเก้ากับเก้าแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดปลายฝันในความทรงจำนะครับเป็นแนวทางเด่นล่าง ที่มาพร้อมกับชุดสองตัวนะครับ เด่นล่างของอาจารย์ได้สองกับห้า สำหรับชุดที่ติดสองของอาจารย์ คำนวณได้สองห้า สองเจ็ด สี่สอง หกสอง ชุดที่ติดห้านะครับมีหนึ่งห้า ห้าห้า ห้าเจ็ดแล้วก็แปดห้าทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดบนดินแผ่นฟ้า อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขหนึ่งนะครับคำนวณได้เลขหนึ่ง ก็มาลุ้นกันครับหนึ่งจะมาไหม วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดคนบางระจันนะครับใบนี้เป็นสูตรคำนวณด้านล่างทุกท่าน เด่นล่างหรือว่าเด่นสิบล่าง ผมได้แนวทางของอาจารย์งวดก่อนมาด้วยนะครับสองงวดด้วยกันนะครับ สำหรับงวดล่าสุดของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ห้าเจ็ดทุกท่านก็มีเลขห้าที่เข้าหลักสิบ งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสามนะครับที่เข้าหลักสิบงวดที่ออกสามหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางขวา หลักสิบล่างของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดสี่สองนะครับเจ็ดสี่สอง ตามนี้นะครับแนวทางของแอดคนบางระจัน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวของแอดแม่บ้านสายมูทุกท่านงวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขแปด แปดก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกห้าแปด งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้เลขสาม สามก็เข้าหลักสิบนะครับงวดที่ออกสามหนึ่ง ใครถามหางวดใหม่ มาแล้วนะครับ หนึ่งตุลาคมหกแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขสามทุกท่านคำนวณได้เลขสาม แนวทางเด่นล่างเลขเด่นตัวเดียวนะครับ มาลุ้นกันสามจะมาไหม มาต่อกันที่แนวทางของแอดหนาวน้ำค้างนะครับเป็นข้อมูลสองตัวด้านบน อาจารย์คำนวณได้สามชุดนะครับ มีหก เจ็ด หก แปดแล้วก็แปด เจ็ด มาต่อกันที่แนวทางของแอดประเสริฐนะครับเลขออกวันพุธเด้อครับ แนวทางชุดสองตัวของอาจารย์ที่คำนวณได้ มีเก้า สี่ แปด สาม เจ็ด ห้า หก แปด ห้า เก้าแล้วก็สอง หนึ่งทุกท่าน เก้า สี่ แปด สาม เจ็ด ห้า หก แปด ห้า เก้า สอง หนึ่ง ขอให้ทุกท่านโชคดี ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดโจอีกชุดนะครับมีข้อมูลชุดสามตัวด้วย ใบฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางงวดเก่านะครับ ชุดสามตัวของอาจารย์ชุดนี้ถ้าตัดจะได้ หก สี่ สี่ หกทุกท่าน ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้นะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวา งวดนี้อาจารย์ให้ชุดสามตัวมาชุดเดียวนะครับก็คือเจ็ด สี่ สอง สองตัวก็จะมีสอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็สอง เก้า ตามนี้ครับอีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดโจ มาต่อกันที่แนวทางของ Apple นะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดสามตัวทุกท่านอาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าเป็นชุดเน้นนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นข้อมูลชุดชอบส่วนตัวนะครับสามตัวของอาจารย์ที่ชอบก็จะมีสอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด ด้านล่างนะครับมีสอง ศูนย์ สอง สี่แล้วก็สอง เก้า มาต่อกันที่แนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบเอ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์ มีห้าแปดทุกท่านห้าแปดก็ลงไปด้านล่างตรงๆนะครับ สำหรับแนวทางครบบนของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่าน มีสี่แล้วก็มีหก แนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งตุลาคมหกแปด แนวทางเด่นบนตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้สองนะครับคำนวณได้สอง ชุดเด่นมีหก แปด สอง แปด สอง หก สอง แปด หก ต่อมาก็จะเป็นชุดรองนะครับเด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดตัวเดียว ชุดเด่นมีเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ สำหรับชุดกัน มีศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง แล้วก็แนวทางครบบนของอาจารย์นะครับมีสอง สาม สี่ ห้า หก แปดทุกท่าน แนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบเอ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ